เปิดตัวแล้ว iPad Pro 2022 ใช้ชิป M2 ถ่ายวิดีโอ ProRes 4K 60 เฟรม per sec ได้ในราคาเริ่มที่ 32,900 บาท ล่าสุดทาง Apple ก็ได้เปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ชิปเซต M2 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยเน้นการอัปเกรดประสิทธิภาพการทำงาน และปลดล็อกคุณสมบัติใหม่ บางอย่างจากพลังชิปเซตรุ่นใหม่ครับ โดย iPad Pro M2 รุ่นใหม่นี้ ถือว่าเป็น Minor Upgrade ที่ยังคงมีดีไซน์และสเปคโดยรวมเหมือนกับรุ่นก่อน โดยหลักๆแล้วจะต่างกันที่ชิปเซต M2 ที่แรงขึ้น โดยยังเป็นรุ่นจอ 11 นิ้ว และ 12.9 นิ้วเหมือนเดิมครับ ส่วน iPad Pro M2 รุ่น 12.9 นิ้วคงมีหน้าจอ Liquid Retina XDR ความละเอียด 2732 คูณ 2048 พิกเซล พร้อมฟีเจอร์ ProMotion และ True Tone แต่มีการเพิ่มคุณสมบัติ Hover สำหรับ Apple Pencil 2 โดยสามารถตรวจจับปากกาได้ที่ระยะห่างสูงสุด 12 มิลลิเมตรจากหน้าจอแสดงผล ส่วน iPad Pro M2 รุ่น 11 นิ้ว จะยังคงใช้จอแบบ Mini LED เหมือนกับรุ่น 12.9 นิ้ว โดยยังเป็นจอแบบเดิมคือ Liquid Retina ความละเอียด 2388 คูณ 1668 พิกเซล พร้อมฟีเจอร์ ProMotion และ True Tone ครับ โดยทั้ง 2 รุ่นใช้ชุดกล้องเหมือนกัน คือ กล้องหลังความละเอียด 12 ล้านพิกเซล รูแสง f 1.8 และกล้อง ultra wide ความละเอียด 10 ล้านพิกเซล รูแสง f 2.4 ถึงแม้สเปคจะเหมือนเดิม แต่คราวนี้สามารถถ่ายวิดีโอ ProRes ที่ความละเอียด 4K 60 เฟรม per sec ได้นะครับ ซึ่งเป็นความสามารถใหม่ที่มาจากชิป M2 นั่นเองครับ โดย iPad Pro M2 รุ่นความจุ 1 TB และ 2 TB จะมีแรม 16 GB ส่วนรุ่นอื่นๆ จะมีแรม 8 GB ครับ iPad Pro M2 รุ่น 11 นิ้ว มีราคาเริ่มต้นที่ 32,900 บาท ส่วน iPad Pro M2 รุ่น 12.9 นิ้ว มีราคาเริ่มที่ 44,900 บาท ซึ่งจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ